บทที่ 708 พายุหมุนนี้รุนแรงมาก มีอานุภาพเปลี่ยนแปลงท้องฟ้าและธรณีได้ ชั่วพริบตาก็พัดสมบัติอาคมของผู้บำเพ็ญเพียรทั้ง5คนจนระเนระนาด ส่วนตัวพวกเขาเองก็ถูกพายุหมุนที่บ้าคลั่งนี้กักตัวเอาไว้ ร่างกายไม่สามารถดิ้นรนให้หลุดพ้นออกมาได้ อาฮ่าฮ่าฮ่าไม้อ่อนไม่ชอบ ชอบไม้แข็ง ต้องให้ปรมาจารย์ออกแรงถึงจะยอมเลิกรา นักรบอาคมหัวโล้นหัวเราะลั่น ใบหน้าเต็มไปด้วยความพึงพอใจ จากนั้นเขาพลันใช้มือหนึ่งคว้าอากาศที่ว่างเปล่าไปทางพายุลูกนั้น ชั่วขณะนั้น พายุหมุนจึงปรากฏขึ้นบนมือใหญ่สีเหลือง ขวาสตรีผู้งดงามหนึ่งในนั้นเอาไว้อย่างโหดเหี้ยม
คนผู้นี้วางแผนเอาไว้ดีมาก จับเป็นผู้บำเพ็ญเพียรหญิงที่หมายตาเอาไว้ก่อน จากนั้นก็จะใช้อัศนีบาทสังหารผู้ที่เหลืออยู่อีก4คนทิ้งโดยไม่ต้องกังวลอะไรอีกต่อไป
ผู้บำเพ็ญเพียรหญิงผู้นั้นมีผิวพรรณเกลี้ยงเกลาใบหน้างดงาม ควบคุมสมบัติอาคมกระบี่บินสีแดงเพลิงชิ้นหนึ่งอยู่ เวลานี้เห็นมือใหญ่กดลงมาตรงๆ สมบัติอาคมกลับหมุนติ้วอย่างบ้าคลั่งในพายุหมุน และสูญเสียการควบคุม ไม่สามารถช่วยตนเองได้จึงใบหน้างดงามซีดเผือดลง ถึงแม้ว่าผู้บำเพ็ญเพียงที่เหลืออีก4คนจะช่วยสตรีผู้นี้ แต่ก็ถูกพายุหมุนพัดพาจนทำให้เวียนศีรษะ กระทั่งเสียการควบคุมเช่นเดียวกัน มีเพียงชายชราร่างอ้วนที่มีพลังยุทธล้ำเลิศที่สุดที่มีสภาพดีกว่าเล็กน้อย เขาฝืนชูมือข้างหนึ่งขึ้น ด้วยความร้อนรน ปล่อยประจุไฟฟ้ายาวหลายจ้างสายหนึ่ง โจมตีไปทางด้านข้างของมือใหญ่ แต่การโจมตีนี้กลับเป็นเหมือนโคลนที่ไหลลงทะเล มันไม่มีผลเลยสักนิด
เมื่อเห็นมือใหญ่ๆกำลังจะคว้าสตรีผู้นั้นขึ้นมาอย่างไม่เกรงใจ จู่ๆก็สลายหายไป ห่างจากหน้าผากกลมมนของสตรีผู้นั้นเพียงไม่กี่จั้ง
ในเวลาเดียวกันนักรบอาคมชุดสีเหลืองอีกด้าน ก็ส่งเสียงคำรามด้วยความตกตะลึงระผมโกรธขึงออกมา จากนั้นพายุหมุนที่กักผู้บำเพ็ญเพียงทั้งหลายเอาไว้ก็ผ่อนแรงลง ชั่วพริบตาก็สลายหายไปราวกับว่าพายุหมุนและมือยักษ์เมื่อครู่เป็นเพียงภาพลวงตาเท่านั้น พวกเขาทั้งหลายหันมองสบตากัน แล้วเหลือบมองนักรบอาคมหัวโล้น โดยอัตโนมัติกลับเห็นร่างของเขาหันไปอีกด้าน ดวงตาทั้งสองจับจ้องไปที่จุดจุดหนึ่งที่ว่างเปล่าไม่มีคนอยู่ ใบหน้าเต็มไปด้วยความโกรธแค้น ทำให้เขาอดไม่ได้ที่จะรู้สึกตกตะลึงขึ้นมา
ในเมื่อกล้าทำลายวิชาของปรมาจารย์ขมาดนี้ จะหลบหลบซ่อนๆมิกล้าเผยตัวไปใหญ่ นักรบอาคมชุดเหลืองมีสีหน้าโหดร้ายแวบไปผ่านไป ตะโกนออกไปอย่างข่มความโกรธเอาไว้ ไม่สนใจผู้บำเพ็ญเพียรหญิงและพวกเหมือนก่อนหน้านี้อีก ข้าน้อยมิได้หลบหลบซ่อนๆแต่พลังยุทธของนายท่านมิพอจนไม่รู้ว่าผู้แซ่หานอยู่ใดดูแล้วนายท่านเพิ่งจะบรรลุระดับก่อกำเนิดได้ไม่นานสินะเทียบกับนักรบอาคมที่ข้าเคยพบมาก่อนหน้านี้แล้วยังห่างชั้นกันอีกมากนัก ในจุดที่ว่างเปล่ามีเสียงไม่ทุกร้อนของบุรุษผู้หนึ่งดังขึ้นจากนั้นลำแสงสีเขียวพลันสว่างวาบเผยให้เห็นผู้บำเพ็ญเพียรหนุ่มหน้าตาธรรมดาธรรมดานั่นก็คือหานลี่นั่นเอง เมื่อครู่หลังจากที่เขาเห็นทั้ง5คนถูกกักเอาไว้จนตกอยู่ในสถานการณ์คับขันก็ปล่อยไอกระบี่มรกตดั้งเดิมออกมาสายหนึ่งโจมตีสมบัติอาคมพัดขนนกจนกระเด็นออกไปในพริบตา พายุหมุนจึงถูกกำจัดไปโดยธรรมชาติเมื่อเห็นหานลี่ปรากฏตัวตรงนั้นชายชราร่างอ้วนและพวกพลันตกตะลึงจากนั้นก็สัมผัสได้ว่าพลังยุทธของหานลี่อยู่ในระดับก่อกำเนิดจึงรู้สึกดีอกดีใจเป็นอย่างมากรู้ว่ารักษาชีวิตน้อยๆของพวกเขาเอาไว้ได้แล้ว ผู้บำเพ็ญเพียรหญิงผู้นั้นรีบเอ่ยพร้อมกับความเคารพมาแต่ไกล ชนรุ่นหลังเนี่ยหญิงขอบพระคุณท่านอาวุโสที่ช่วยชีวิต เนี่ยหญิงหานลี่ได้ยินแล้วก็อดไม่ได้ที่เหลือบมองไปยังสตรีผู้นั้นแวบหนึ่งจำสตรีผู้นี้ได้เลือนลางแต่ตอนนี้เขาไม่อยากจะเอ่ยอะไรจึงโบกมือให้สตรีผู้นั้นชันกายลุกขึ้นดูจากท่าทางแล้วสตรีผู้นี้และชายชราคนนั้นน่าจะจำตนเองไม่ได้นั่นก็ไม่แปลกเดิมแท้เขาและสองคนนี้ก็เคยพบหน้ากันแค่หนึ่งหนเท่านั้น เวลานี้ผ่านไปเกือบ200 ปีจำไม่ได้ก็ไม่ใช่เรื่องที่แปลกอะไร เมื่อครุ่นคิดเช่นนี้เสร็จแล้วเขาก็หันหน้าไปเอ่ยกับนักรบอาคมชุดเหลืองอย่างราบเรียบว่า นายท่านยังไม่ไปอีกหรือจะให้ข้าลงมือไล่ท่านไป
นักรบอาคมหัวโล้นได้ยินเช่นนั้นก็หัวเราะยกใหญ่ออกมา ฮ่าฮ่า น้อยท่านเป็นเพียงผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดขั้นต้นคาดไม่ถึงว่าจะอาถรรพ์เช่นนี้ ผู้แซ่ฐานคงต้องสั่งสอนนายท่านสักหน่อยแล้ว เมื่อเอ่ยจบนักรบอาคมหัวโล้นก็ร่ายอาคม ดีดนิ้วไปทางด้านล่างชั่วขณะนั้นสิ่งของที่มีลักษณะเหมือนลูกกระสุนสีเหลืองแวววาว2 เม็ดก็สว่างว่าพุ่งไปหาพื้นดิน การเคลื่อนไหวนี้ทำให้หานลี่ตกตะลึงเล็กน้อยและไม่ได้ลงมือต้านทานแต่ดวงตาทั้งสองเผยความสนใจออกมา ชายร่างใหญ่เห็นหานลี่มีท่าทางเช่นนั้นพลันรู้สึกดีอกดีใจขึ้น ตอนนั้นจึงร่ายคาถาออกไปอย่างไม่ลังเล เมฆสีเหลืองรอบกายเริ่มหมุนวนชั่วพริบตาก็ห่อหุ้มร่างของผู้บำเพ็ญเพียรหัวโล้นไว้จนหมด ไป
เสียงคำรามต่ำๆดังออกมาจากหมอกสีเหลืองที่หนาแน่น
หานลี่ได้ยินคำนี้พลันใจเต้นระรัว มองไปด้านล่างทั้งสี่ทิศแต่ไม่มีอะไรที่พิเศษเกิดขึ้น รู้สึกประหลาดใจขึ้นมาจู่ๆผืนดินที่อยู่ด้านล่างก็เกิดเสียงกึกโคมขึ้นและมีเสียงแผ่นดินแยกตัวออกจากกันดังขึ้น หานลี่แผ่จิตสัมผัสออกไป จากนั้นพลันเผยสีหน้าตกตะลึงออกมาหลายส่วน เขาสะบัดแขนเสื้อออกไปอย่างไม่ต้องคิดมาก สายรุ้งสีเขียวขนาดมหึมา ความยาวหลายจั้งสองสาย ยิงออกมาจากแขนเสื้อ พุ่งไปยังด้านล่าง แล้วก็เกิดเป็นเสียงสองเสียงดังขึ้น แต่หานลี่พลันขมวดคิ้วแน่น ดูเหมือนว่าไอกระบี่จะทำไม่สำเร็จ เสียงสวบซาบดังขึ้น มังกรเหลือง ตัวใหญ่เท่าคน ความยาว10กว่าจั้งสองตัว กระโจนขึ้นมาจากผืนดิน ทะยานขึ้นไปกลางอากาศ ล้อมหมอกสีเหลืองของผู้บำเพ็ญเพียรหัวโล้นเอาไว้ พลางแยกเขี้ยวตะปบเล็บ หมุนวนไม่แน่นอน กลายเป็นเกราะป้องกัน นี่คือ หานลี่พบด้วยความตกตะลึงว่า มังกรสีเหลืองที่น่ากลัวสองตัวนี้ สร้างขึ้นมาจากดินและหิน ดูเสมือนจริง ให้ความรู้สึกราวกับเป็นสิ่งมีชีวิตกับเขาอยู่มากมาย และกลิ่นอายของเจ้าสิ่งมีชีวิตนี้ กลับมาจากลูกกระสุนสีเหลืองที่อยู่บนศีรษะของมังกรดิน กระสุนนี้ฝังอยู่ตรงหว่างคิ้วของมังกรดินเอาไว้ได้พอดี เปล่งลำแสงวิบวับออกมา และกำลังปล่อยลำแสงสีเหลืองที่ประหลาดออกมา
<laughs> นายท่านลองทดสอบความร้ายกาจของอสูรวิญญาณข้าน้อยก่อนแล้วค่อยว่ากัน ไป นักรบอาคมหัวโล้นที่อยู่หมอกสีเหลือง หัวเราะอย่างบ้าคลั่ง จากนั้นอาคมสีเหลืองสองสายก็โจมตีไปยังร่างของมังกรดิน ชั่วขณะนั้นมังกรดินสองตัวพลันโผทะยานไปยังหานลี่อย่างโหดร้าย หานลี่ขมวดคิ้วมุ่น แต่ต่อจากนั้นก็ถอนหายใจออกมาเบาๆ อ้าปากพ่นเพลิงน้ำแข็งสวรรค์ออกมา และแยกออกเป็นลูกไฟเล็กๆสองสายกลางอากาศ โจมตีไปยังสวนหัวของมังกรดินอย่างแม่นยำ เสียงเปรี้ยดังขึ้น ชั่วพริบตา มังกรดินก็มีเกราะน้ำแข็งสีน้ำเงินเข้มห่อหุ้มเอาไว้ กลายเป็นรูปปั้นน้ำแข็งสองตัวอยู่ห่างจากหานลี่ไปหลายจั้ง นิ่งงันอยู่ที่เดิมไม่ขยับเขยื้อน ลำแสงสีเขียวสว่างวาบราวกับฟ้าแลบ เสียงแตกร้าวดังเพล่งก้องกังวาน รูปปั้นมังกรดินสองตัว ถูกหานลี่สลัดอายกระบี่สองสายออกไป โจมตีจนแหลกละเอียดได้อย่างง่ายดาย จากนั้นพลันชูมือข้างหนึ่งขึ้น ลูกกระสุนสีเหลือง2 เม็ดถูกเขาดึงมาอยู่ในมือด้วยใบหน้าไร้ความรู้สึก จากนั้นพลันมองปราดไปแวบหนึ่ง แล้วโยนเข้าไปในย่ามเก็บของ ยังมีอภิธิฐานอะไรอีก รีบแสดงออกมา ผู้แซงหานกำลังคิดจะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเคล็ดวิชาวิญญาณของนักรบอาคมอย่างพวกเจ้าอยู่พอดี หานลี่เอ่ยอย่างเฉยเมยด้วยใบหน้าไม่เปลี่ยนแปลง หมอกสีเหลืองที่อยู่ตรงข้ามเงียบกริบ ดูเหมือนว่าการที่หานลี่ทำลายมังกรดินสองตัวได้อย่างง่ายดายนั้น จะทำให้นักรบอาคมหัวโล้นตกตะลึงอยู่ไม่น้อย
นายท่านคืออาวุโสของสำนักใด แซ่อะไร ผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดที่ค่อนข้างมีชื่อเสียง ดูเหมือนว่าจะไม่มีผู้ที่ใบหน้าตรงกับนายท่าน หรือว่าเป็นผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดที่เพิ่งจะบรรลุในรอบ100 ปีนี้ หลังจากผ่านไปชั่วครู่ หมอกสีเหลืองก็มีเสียงทุ้มๆของนักรบอาคมดังขึ้น ฟังอย่างไรน้ำเสียงก็ไม่มีความได้ใจใดๆปะปนอยู่แล้ว
ข้าน้อยเป็นเพียงเบี้ยที่ไร้ชื่อเสียง พูดไปนายท่านก็ไม่รู้จัก ในเมื่อสหายไม่คิดจะโจมตีแล้ว ข้าน้อยก็จะไม่เกรงใจ หานลี่มีสีหน้าเคร่งขรึม น้ำเสียงน่ากลัวขึ้น มือหนึ่งตบไปที่ย่ามเก็บอสูรวิญญาณ แมลงกลืนทองเปล่งลำแสงสีทองแวววางจำนวนนับไม่ถ้วน บินกรูกันออกมา นั่นก็คือแมลงกลืนทองสีทองที่หานลี่ตั้งใจบ่มเพาะเลี้ยงดูออกมา และนี่ก็คือครั้งแรกที่หานลี่จะควบคุมพวกมัน เพื่อต้านทานกับศัตรูของจริง ตอนที่กำลังคิดจะลองทดสอบแมลงพวกนี้ให้ต่อสู้กับผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดว่าจะมีประโยชน์หรือไม่นั้น แมลงกลืนทอง คาดไม่ถึงว่าเจ้าจะมีแมลงกลืนทอง และยังมีมากขนาดนี้ สิ่งที่อยู่นอกเหนือความคาดหมายของหานลี่ก็คือ เขายังไม่ทันได้ควบคุมให้แมลงบินพวกนี้โจมตีศัตรู ผู้บำเพ็ญเพียรชุดเหลืองที่อยู่ตรงข้าม ก็อุทานชื่อจริงของแมลงกลืนทองออกมา น้ำเสียงเต็มไปด้วยความหวาดกลัว จากนั้นหมอกสีเหลืองก็หันหัวกลับ ชั่วพริบตาก็กลายเป็นสายรุ้งสีเหลือง สายหนึ่งพุ่งทะยานแหวกอากาศออกไป ความเร็วของเขาทำให้หานลี่ลังเลเล็กน้อย แล้วก็ละทิ้งความคิดที่จะสำแดงปีกวายุอัศนีมาไล่ตามเขาไป ในสถานที่ที่กว้างโล่งเช่นนี้ หากผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดคนหนึ่ง คิดจะหนี เขาก็ไม่มั่นใจนักว่าสังหารอีกฝ่ายได้ ถึงอย่างไรเสียตอนที่บรรลุระดับก่อกำเนิด เคล็ดวิชาอัศนีหลีกหนีก็ลดลงไปขั้นหนึ่ง ทว่าพลังยุทธของนักรบอาคมหัวโล้นไม่ถือว่าสูงนัก กลับรู้จักแมลงกลืนทองอย่างคาดไม่ถึง ชั่นอยู่นอกเหนือความคาดหมายของเขาจริงๆ ถึงแม้ว่าในใจจะรู้สึกหวาดระแวงอยู่บ้างเล็กน้อย แต่หานลี่ก็เก็บแมลงกลืนทองที่เพิ่งปล่อยออกมา และยังไม่ทันได้สำแดงพลังกลับเข้าไปในย่ามเก็บอสูรวิญญาณ หลังจากนั้นก็บินมาหาทายชราร่างอ้วนและพวกอย่างช้าๆ ด้วยใบหน้าราบเรียบ
ขอบพระคุณท่านอาวุโสที่ช่วยเหลือพวกเรา ไม่ทราบว่าท่านอาวุโสมีแซ่ว่าอะไรหรือขอรับ ชนรุ่นหลังเหลยวานเฮอแห่งหุบเขาใบเฟิงเหลืองซาบซึ้งใจยิ่งนัก ชายชราร่างอ้วนไม่รอให้หาลี่บินเข้าไปใกล้ ก็ชิงก้าวมาข้างหน้า2-3 ก้าวอย่างร้อนรน พลางคารวะอย่างนอบน้อม นอกจากผู้บำเพ็ญเพียรหญิง เนี่ยอิงที่เอ่ยชื่อของตนเองแล้ว คนอื่นๆ เห็นเช่นนั้นก็ทยอยกันก้าวมาข้างหน้าเพื่อทำการคารวะกันยกใหญ่ สือฉือเหวินสำนักกระบี่ยักษ์ ถังหมิงหัว สำนักกลืนจันทร์ เฉียนหวนจากป้อมสวรรค์ คารวะท่านอาวุโส ทั้งสามคนแทบจะคารวะออกมาอย่างพร้อมเพรียงกัน ดูแล้วสีหน้าของทั้งหมด ล้วนเต็มไปด้วยความเคารพและซาบซึ้งใจ